โอเค เทคนิคมอเตอร์ครับ วันนี้อยู่งานสร้างหม้อน้ำตามแบบไปแล้วนะฮะ ตัวนี้เป็นงานพิเศษเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะ advance ของเก่าเป็นรังผึ้ง อ่า เป็นหม้อน้ำทองแดงนะครับ ทองแดงทองเหลือง สร้างใหม่เป็นอลูมิเนียมทั้งใบ แต่ที่นี่สีเพราะเอาสีดำเพราะว่าลูกค้าต้องการให้มันดูแข็งแรงทนทานนะครับ ตัวนี้ปีกนี่ ปีกเหล็ก แล้วก็หูเหล็กแข็งๆเลย ของเราเป็นอลูมิเนียมแล้วก็จัดอลูมิเนียมแข็งๆเหมือนกันนะฮะ สังเกตคือจะหนามาก หนาของเขาของเขานี่เท่านี้ ของผมไม่เท่านี้ เพราะฉะนั้นความหนาเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ทนต่อน้ำหนักของตัวหม้อน้ำได้อย่างดีนะครับผม ทุกอย่างนะฮะตรงกันเป๊ะวัดแล้วนะครับผม ตามระยะหูยึดบังลมหรือทุกอย่างนะครับ ท่อทุกอย่างนี่ตรงกันหมดนะฮะ สามารถให้ลูกค้าเนี่ยเอาไปใส่ได้เลยนะครับผม อันนี้ก็เสร็จแล้วทดลองแรงดันหมดแล้วครับ รอเหลือแค่ว่าแพ็คแล้วก็นำไปส่งให้ลูกค้านะครับผมนะฮะ อันนี้รีบพูดไปหน่อยนิดนึง พอดีก็กลัวว่ามันจะคลิปมันจะยาวนะครับ งานของเราก็สร้างใหม่นะครับ เป็นได้ทุกรุ่นนะฮะ ถ้ามีแบบมาก็สร้างได้หมดนะครับผม แล้วก็อันนี้สต็อกหม้อน้ำเพิ่งเข้ามาเมื่อคืนเลย อันนี้เป็นแค่วางไว้อยู่หน้าร้านนะครับ เผื่อลูกค้ามาดูจริงๆ เก็บไว้ที่โกดังนะครับผม ลูกค้าที่คนไหนที่ถามเรื่องหม้อน้ำมาแล้วผมแจ้งว่าของพลาสติกหมดนะครับ เหลือแต่เป็นเนียมตอนนี้พลาสติกเข้าแล้วนะครับผมกลับมาสั่งได้ครับ เต็มที่ฮะ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ มีเท่านี้ฮะนี่ฮะท่อออยนะครับผม ขอบคุณครับ